สวัสดีจ้า
สวัสดีครับสาวบ้านนา
จ้า
อากาศที่บ้านเป็นยังไง
อ้าวอากาศเหมือนฝนจะตกแต่มันไม่ตก <laughs> คลื่นทางอื่นเขาตก
อากาศร่มรื่น
ทางอื่นเขาตกโจนทางบ้านทำไมไม่ตก
อากาศร่มรื่นเหมือนหน้าหนาว
อากาศร่มรื่น เหมือนหน้าหนาวเลยใช่ไหมโอ้อยู่เขาใหญ่ก็ประมาณนี้แหละอยู่กับเขากับป่า
หน้าหนาวอากาศดีตอนนี้ไม่มีแดดเลย
อืมวันนี้เราจะมาโค้งสุดท้ายใช่ไหมเกี่ยวกับเลขมีที่มา
ใช่ใช่จะให้โค้งสุดท้ายเลขมีที่มาให้
ค่ะ
FC ไปหา หยิบจับลอตเตอรี่รางวัลที่1ไว้
ค่ะ ก็คืออันนี้คือโค้งสุดท้ายแล้วเนาะตัดให้น้อยหางแล้วแหละแต่ใครอยากดูชุดเต็มเดี๋ยว จะทวนให้ดูอยู่เพราะว่าเรามีชุดเต็มให้อยู่เนาะ
ครับชุดนั้นก็โอเคเลยแหละไม่มีปัญหาเลยชุดนั้นแค่6ชุดเองตัวเลขเหมือนกันตัวเลขเหมือนกัน
อืม จ้ะ ค่ะแต่จะตัดให้น้อยหางเนาะสำหรับผู้ที่ไม่มีงบ
ใช่
จ้ะผู้ทุนน้อย
จะฟันธงให้จะฟันธงให้
จ้ะฟันธงให้เน้นๆเนาะงวดนี้สัญจรเราก็สู้เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ
FC ก็อย่ามองผ่านกันแล้วกัน
จ้ะค่ะ
ท่านใดอยากลงทุนหนักก็ลงทุนได้เลย
ค่ะ อันนี้เป็นเลขมีที่มาโค้งสุดท้ายจ้ะ
ไม่หวั่นวันสัญจร เพราะว่าสถิติเลขตัวนี้สัญจรมาบ่อยมาก
ค่ะ อืมค่ะ
บ่อยยิ่งกว่าเลข9อีก
อืมจ้ะ
ครับ เอาเลยนะ
จ้ะ
วิ่งบน8ไปที่หลัก10
วิ่งไปที่8ปักหลัก10เนาะจ้ะ
ครับผม ชุด2ตัว
จ้ะ
83
83
ครับกันไปหน่อยก็ได้38
38คือกลับไว้หน่อยเนาะกลัวมันไม่ปักหลัก
ครับผม
จ้ะ
ครับชุด3ตัวมี983ครับ
983ตัวเดียวเลยใช่ไหมคะเม็ดเดียว
ครับทีนี้ ครับ เม็ดเดียวเลยครับ
จ้ะ
ส่วนเลขล่างให้วิ่งไปที่4ครับผม
วางวิ่งไปที่4จ้ะ
ครับ4ชุดไปกลับก็แล้วกัน 4224
จ้ะ 4224จ้ะ
4774
4774
เน้นไปที่4774นะครับ
เน้นไปที่7447ก็
ครับ
2ชุดแต่กลับไปกลับเนาะคือเราไม่ปักหลักให้ไปกลับ
ครับไปกลับปลอดภัยกว่า
อ๋อค่ะเพราะว่าล่างนี่ไม่มั่นใจเท่าไหร่
แค่เดี๋ยวให้ไปตรงๆเดี๋ยวออกกลับมา FC บอกไม่ตรงเนี่ยกลับไปเลยดักทางไว้เลย
อืม จ้ะ ก็คือ
ซื้อเลขมันต้องไปกลับนะถ้าไม่ซื้อไปกลับเขาบอกว่าตับแตก
ค่ะ ประมาณนั้นเนาะค่ะแต่เลขไม่หลายหางนะโค้งสุดท้ายฟันธงเนี่ยบนก็เม็ดเดียวแต่ไปกลับเฉยๆเนาะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันเชื่อใจไม่ได้กองฉลากมันต้องไปกลับไป
แต่มันไปชนของเซียนเนาะที่เราปล่อยต่องวดมาเนาะ
ครับผม
8338 ตัวเดียวกันเลยนะ983เนี่ย
ครับ
มาในทางเดียวกัน
สถิติสัญจรเลข8มามากที่สุดเลย
อืม
ไม่ว่าที่ไหนมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
8ก็ออกหลักร้อยไป2งวดติดนะงวดนี้จะมาหลักสิบหลักหน่วยหรือเปล่าไม่แน่
มาหลักสิบนี่แหละ
มันยังจะปักหลัก8ยังจะมาให้เห็นใช่ไหม
ใช่ถ้าไม่มีอะไรอุบัติเหตุ8หลักสิบแน่นอน
อ๋อค่ะ ไปจับไปนะไปหาจับฉลากกินแบ่งไป8338เนี่ยไม่แน่นะ
ครับ ครับ 83ก็83หนักหน่อย38ก็ลองมา
อืม จ้ะคือปักหลักให้หลักสิบนั่นแหละแต่ไม่แน่นอนเนาะทุกอย่างก็คือลูกกลมๆเนาะเขาหมุน
ใช่
มันอาจจะไปหลักหน่วยก็ได้ก็คือให้ไปกลับด้วยคือ8338บนเนาะ
ครับแต่ลอตเตอรี่ก็ให้ไปหา83ไว้ก่อน
สายวิ่งก็ ค่ะสายวิ่งก็8เม็ดเดียวนั่นแหละบน จัดได้เลย ค่ะ
รู้สึกว่าลอตเตอรี่ผมนี่ เกี่ยวกับ83นี่จะได้มา3ชุดแล้วนะ
อืมดังไหมคะตัวนี้8338เนี่ย
ไม่ดังไม่ดังไม่ดังมันไม่มี6ของผมมี
อืม
483อยู่2ชุด
อืมค่ะ
ครับก็เหมือนที่ลงไว้ถ้า FC ชอบก็ได้แล้วก็มี583อีก1ชุด
จ้ะ อืม
ครับซื้อไว้เนี่ย
ค่ะ จ้ะ อืม
983ผมหาไม่ได้ผมก็เลยซื้อพวกนี้กันไว้
อืม จ้ะคือหลักร้อยนี่หาเก้าไม่มีใช่ไหมฉลากกินแบ่ง
ใช่ใช่มีวันนี้แหละ
อื
FC ทางกรุงเทพบอกว่า
ม
มันมีชุด5ใบอยู่ว่าจะเอาแบ่งคนละครึ่ง
อืมค่ะจ้ะอ่ะขอให้โชคดีแล้วกันรางวัลที่หนึ่งเนาะยังไงก็
ครับ ตอนนี้ลอตเตอรี่ก็มานี่ก็7ชุดแล้วนะเนี่ย14ใบ
อืมค่ะก็ให้โชคดีเนาะ74นี่ก็สวยแต่ว่าหลักสี่นี่เลขสี่นี่เหมือนติดมาแรงนะ
ครับ
สี่นี่มาแรงวันนี้
เลข 4มันเป็นเลขข้ามเสียนเลยเนี่ย483ซื้อแล้วเพิ่งมาเห็น
อืม
เลขข้ามเสียนพระ
หมายถึงเลข
ก็ เลขข้ามเสียนพระเหลืออีกชุดนึงก็คือ283อ่ะ FC กันไว้หน่อยก็ได้เขียนไว้ให้
อ๋อ
FC หน่อยก็ได้เผื่อกัน
283
ครับผม
จ้ะ
เหมือนมันหลอยมากินเราอีก
ตัวกันคือ283เนาะ
ครับผม
จ้ะก็ประมาณนี้ใครมีหลักร้อยแม่นๆก็จับใส่ได้เนาะ
ใช่ ใช่ใช่ถ้ามีหลักร้อยเด็ดก็หาใส่ได้เลย
ค่ะค่ะอันนี้ก็โอ้
ครับ
วันนี้วันที่27แล้วอ่ะอีกไม่กี่วันก็ให้เฮงแล้วกันรีบไปหาเนาะ
ครับผม
ค่ะที่จังไงก็ให้เฮงๆแล้วกันวันนี้ค่ะค่ะสวัสดีจ้า
ครับผมสวัสดีครับ
เอาค่ะ FC เดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขของเซียนปากช่องเด้อค่ะเป็นโค้งสุดท้ายชุดฟันธง เลขมีที่มาชุดฟันธงคัดให้น้อยหางแล้วค่ะมันไปชนกับเลขของเพิ่นเนาะสูตรเพิ่นต่างหากอันนี้เลขมีที่มาอีกต่างหากจ้ะ เพิ่นให้โค้งสุดท้ายเนาะค่ะวิ่งบนไปฟันไปที่8หลัก10เพิ่นว่า8สิมาหลัก10เพิ่นปักหลักให้หลัก10 83นี่ฟันคักๆเลยว่าซั่นว่าแต่ว่า38เพิ่นให้กันไว้เพิ่นย่านมันมาตัวกลับคือย่านเลขปักหลักมันหลุดจ้ะหลัก10หลุดเนาะ3ตัวเม็ดเดียว983ตัวกันคือ 183 983 นี่เพิ่นว่าไปหาจับโลดรางวัลที่ 1 คักๆ เพิ่นว่า ลองเบิ่งพี่น้อง ไปหาจับไว้เบิ่งค่ะ 983 ผู้ใดมุดขี้ดินแก่นไว้ก็มุดไว้ในเด้อค่ะ เม็ดเดียวจ้ะ เลขล่างเนาะค่ะ ฟันไปที่ 4 24 42 74 47 ฟันเม็ดเดียวคือ 7447 จ้ะ 7447 มันไปตรงกับความฝันของเซียนบุรีรัมย์ จับไว้ในเด้อพี่น้องค่ะ สำหรับชุดเต็มที่สาวบ้านนาได้ลงไปก่อนหน้านั้น อันนี้สำหรับผู้มีทุนชุดเต็มจ้ะ เพิ่นวิ่งเนาะค่ะ บนล่าง 4 กับ 8 ก็ยังคงเนี่ยแยกให้บนล่าง 4 ล่างนี่ 4 บน 8 แต่ว่าเพิ่นก็ให้ 4 กับ 8 นี่ชุดเต็มจ้ะ ชุดเต็มผู้ใดมีทุนก็คือ 41 46 47 48 63 65 67 68 69 68 พะนะ 69 จ้ะ 72 74 76 78 83 85 87 89 นะ ยังคงเดิมค่ะ 83 74 74 เพิ่นเน้นล่าง เพิ่นกลับให้พร้อมไหมคะ 47 74 จ้ะ ชุดเต็มมันก็บ่หลายหางพี่น้อง แต่ส่วนมากเพิ่นกลับไว้คือ 76 67 จังซี้แหม 78 87 47 74 จังซี้แหมจ้ะ คือกลับจังซี้แหมค่ะ แล้วก็มันไปชนกับเลขเพิ่นพร้อม คืออันนี้เป็นสูตรของเพิ่นโดยตรง นี่ อันนี้เป็นชุดเลขปักหลักนะคะ เลขสูตรนี่ เด่นนี่มี 2 มี 3 มี 4 มี 5 มี 6 มี 8 วิ่ง 3 กับ 8 3 กับ 5 3 กับ 8 พะนะ 3 กับ 5 จ้ะ 53 83 85 35 38 58 นะ คือเลขแค่สามคู่ แต่เพิ่นไปกลับให้ไหมจ้ะ สามตัว 483 583 และ 983 983 มันไปชนกับเลขมีที่มาเนี่ย เพิ่นตัดให้จ้ะ แต่ดับเด้อค่ะ ดับ 10 หน่วยบน มี 0 มี 1 มี 7 นี่ค่ะ ดับ 10 หน่วยบน หลักร้อยสามารถไปได้จ้ะ กราบประมาณนี้ เอาพิจารณาเบิ่งพี่น้องค่ะ กะคือโค้งสุดท้ายฟันให้แน่นๆ แข็งๆ แล้วล่ะจ้ะ คือเม็ดเดียวฟันไปที่บน 8 หลัก 10 83 หนักๆ 38 กะกันไว้จ้ะ สำหรับล่างก็คือฟันไปที่ 4 จ้ะ กันหนักไปที่ 74 47 ค่ะ ประมาณนี้ เอาชุดฟันธงโค้งสุดท้าย เซียนปากช่องค่ะ ขอบบุญขอบคุณเซียนปากช่อง ผู้ใดอยากโทรหาเพิ่นโดยตรง หรืออยากสอบถาม มื้อเลขออกก็โทรหาเพิ่นได้เด้อ คันผู้ใดอยากคุยกับเพิ่นโดยตรงคือ 0931414619 จ้ะ เอาคลิปนี้รวยๆ ปังๆ สู่ผู้สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะ สวัสดีจ้า